ปกติเนี่ยน้ำดอกอัญชันเนี่ยจะมีสีน้ำเงินลักษณะนี้นะคะ แต่วันนี้เราทำขนมช่อม่วง เราจะต้องการให้น้ำเขาเนี่ยออกมาเป็นสีม่วงค่ะ วิธีทำก็คือให้บีบมะนาวลงไปนะคะ ประมาณซีกหนึ่งค่ะ นะคะมะนาวจะไปช่วยให้เขาเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงค่ะ ทันทีเลยเห็นไหมคะ คนค่ะให้เข้ากัน
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมช่อม่วงนะคะ เราจะเริ่มจากการผัดไส้กันก่อนค่ะ ก็ให้เราตั้งกระทะขึ้นมานะคะ แล้วก็จุดไฟใช้ไฟกลาง พอกระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ต่อด้วยสามเกลอ 1 ช้อนโต๊ะสามเกลอนี้ก็ได้จากการตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยรวมกันนะคะ เรียกว่าสามเกลอค่ะ แล้วก็ใส่หอมแดงสับลงไป 60 กรัมค่ะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ให้สามเกลอของเราส่งกลิ่นหอมขึ้นมา พอสามเกลอของเราส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ให้ใส่ไก่สับค่ะลงไป 150 กรัม แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ พอไก่สุกได้สักประมาณ 50% ก็ให้เราใส่ไชโป๊หวานลงไป 100 กรัมสำหรับไชโป๊หวานเนี่ยซื้อมาก็ให้ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะสักประมาณ 5 น้ำก็ได้ค่ะ ให้ความเค็มเนี่ยเขาออกไปไม่เช่นนั้นเขาจะเค็มเกินนะคะ พอล้างแล้วก็สับให้ละเอียดได้ลักษณะนี้ค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บต่อลงไปเลยค่ะ 120 กรัม ผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ พอผัดได้สักครู่หนึ่งเนี่ยค่ะ น้ำเขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำที่ออกมาจากน้ำตาลปี๊บแล้วก็จะเป็นน้ำที่ออกมาจากหัวไชโป๊นะคะ ให้เราผัดต่อไปจนกว่าจะแห้งนะคะ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนึงค่ะ อย่าทิ้งเขาไปไหนนะคะ นี่ค่ะ พอน้ำเริ่มแห้งได้สักประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ ก็ยังแฉะๆอยู่นะ แต่ว่าไม่ถึงขั้นเจิ่งนองแล้ว ให้เราใส่ถั่วลิสงคั่วป่นลงไปได้เลย 100 กรัมเดี๋ยวถั่วลิสงเนี่ยจะไปช่วยให้มันแห้งเองนะคะ ผัดต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็นำไส้ของเราเนี่ยมาเทพักไว้ในจานค่ะ ได้ไส้แล้วเราก็มาเริ่มทำในส่วนของแป้งช่อม่วงกันได้เลยนะคะ เตรียมกะละมังผสมมาค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป 130 กรัม ต่อด้วยแป้งท้าว 1 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว 1 ช้อนโต๊ะ และแป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะ คนของแห้งให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็นำน้ำดอกอัญชันมาเลยค่ะ250 กรัมปกติเนี่ยน้ำดอกอัญชันเนี่ยจะมีสีน้ำเงินลักษณะนี้นะคะแต่วันนี้เราทำขนมช่อม่วงเราจะต้องการให้น้ำเขาเนี่ยออกมาเป็นสีม่วงค่ะวิธีทำก็คือให้บีบมะนาวลงไปนะคะประมาณซีกหนึ่งค่ะ นะคะมะนาวจะไปช่วยให้เขาเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงค่ะทันทีเลยเห็นไหมคะ คนค่ะให้เข้ากัน เรียบร้อยค่ะเป็นสีม่วงแล้วนำมาเทใส่ลงในแป้งที่เราผสมไว้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป2ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน พอคนเข้ากันดีจนแป้งละลายหมดแล้วเนี่ยก็ให้เรานำมาเทลงบนกระทะได้เลยค่ะ จุดไฟขึ้นมาค่ะใช้ไฟกลาง กวนไปเรื่อยๆเลยนะคะอย่าหยุดมือ เพียงแค่1 นาทีแป้งก็จับตัวเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะนำไม้พายมาช่วยอีกอันหนึ่งก็ได้ เพื่อที่จะได้พลิกแป้งนะคะให้แป้งโดนความร้อนโดยทั่ว พอแป้งสุกได้ลักษณะนี้แล้วก็ปิดแก๊สได้ค่ะเนี่ยค่ะดูนะคะไม่ต้องสุกมากค่ะเพียงเรารู้สึกว่าเขาจับก้อนพอที่จะปั้นได้ก็ปิดแก๊สได้เลย นำลงมาเทใส่ถาดเลยค่ะสรุปแล้วเวลาที่อยู่บนกระทะเนี่ยก็เพียงแค่ประมาณ3 นาทีเองนะคะเพราะถ้าอยู่นานเกินไปเนี่ยเดี๋ยวแป้งเขาจะแข็งค่ะเราจึงนำมานวดต่อในถาดนะคะเพื่อให้แป้งเนี่ยเนียนขึ้น จะใช้มือเลยก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าแป้งยังร้อนอยู่มากให้ใช้ไม้พายช่วยนวดค่ะ พอรู้สึกว่าเขาเริ่มคลายความร้อนบ้างแล้วเนี่ยก็ใช้มือนวดได้เลยนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดค่ะ พอเรานวดแป้งได้ที่เป็นก้อนเดียวกันแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปห่อกับไส้ได้เลยนะคะไม่ต้องมีการพักแป้งค่ะนี่ค่ะให้ดูเนื้อแป้งนะ นี่จะประมาณนี้ ค่ะมาเริ่มปั้นได้เลยค่ะหยิบแป้งขึ้นมานะคะทำให้เป็นลูกกลมๆ ถ้าใครมีตาชั่งก็ให้ชั่งได้ค่ะ1ลูกเนี่ยก็มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ18 กรัมค่ะพอได้ลูกกลมๆแล้วเนี่ยก็ให้เราแผ่ออกให้แบนนะคะอย่าบางมากนะให้เหลือความหนาไว้ด้วยค่ะนี่ค่ะแผ่ออกในลักษณะที่แบนแล้วก็มีหลุมๆนะคะแบบนี้ เพื่อที่จะมาตักไส้ใส่ค่ะ ตักไส้ใส่ลงไปแล้วเราก็ห่อหุ้มขึ้นมา นี่ค่ะ บีบให้เขาติดกันนะคะ แล้วก็เอาด้านที่ไม่สวยเนี่ยคว่ำลงไปข้างล่างเลยแล้วก็จับทรงให้เขากลมสวยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนำแหนบช่อม่วงมาเลยค่ะแหนบตัวนี้หาซื้อได้ในแอป Shopee นะคะพิมพ์เข้าไปเลยค่ะแหนบช่อม่วง หนีบตรงนี้ก่อนนะคะด้านข้างค่ะ ปึ๊บนี่แหละค่ะเหตุผลที่วิบอกว่าปั้นแป้งอย่าให้บางมากเพราะเราต้องมาหนีบนะคะ หนีบวนไปให้รอบ จิกเบามือหน่อยนะคะระวังจะทะลุไปถึงไส้ด้วยค่ะ พอชั้นที่2ก็ให้เราหนีบแบบสับวาง วนไปค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแป้งเนี่ยมันติดแหนบก็ให้เอาแหนบเนี่ยมาจุ่มลงในน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะอันนี้เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวกับกระเทียมเจียวที่วิเตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะไม่ได้แสดงให้ดูค่ะ นี่ค่ะต่อไปก็ชั้นที่3วนไปค่ะ ตรงไหนไม่สวยก็หนีบเพิ่มได้นะคะตกแต่งให้สวยงามตามชอบ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนำมาวางไว้ในหม้อซึ้งนะคะเพื่อที่จะเตรียมนึ่งค่ะวิก็จะลองใบตองที่หม้อซึ้งก่อนนะคะแล้วก็ชโลมด้วยน้ำมันกระเทียมเจียว สำหรับวันนี้เนี่ยวิก็จะปั้นเพียงแค่10ดอกนะคะในส่วนของแป้งเนี่ยยังเหลืออยู่แต่เดี๋ยวเขาก็จะแข็งลงไปค่ะทิ้งได้เลยค่ะแต่ไส้เนี่ยสามารถเก็บใส่ตู้กับข้าวไว้ทำในวันต่อไปได้นะคะ เอาใส่ในหม้อซึ้งแล้วนำขึ้นนึ่งได้เลยค่ะวิได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วตอนนี้น้ำเดือดแล้วค่ะใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ ผ่านไป5นาทีก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะขนมของเราจะสุกง่ายนะคะเพราะว่าทั้งไส้แล้วก็แป้งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาสุกตั้งแต่แรกแล้วในตอนที่เรากวนแป้งนะคะแล้วไส้เนี่ยก็สุกแน่นอนแล้วเพราะว่าเราผัดไส้มาก่อนแล้วค่ะพอเราเอาลงมาปุ๊บเนี่ยให้เรารีบชโลมด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวเลยนะคะเพื่อความเงางามและเขาก็จะได้ไม่แข็งกระด้างด้วยค่ะแตะๆลงไปแบบนี้ค่ะ สัก2รอบ และพอขนมเริ่มเย็นตัวลงเนี่ยก็เริ่มคีบจัดใส่จานได้เลยค่ะ สวยงามจังเลยค่ะ แล้วเราก็นำมาโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวนะคะ ถ้าใครชอบทานแบบมีกะทิโรยหน้าก็ทำกะทิมาโรยหน้าได้นะคะรสชาติของกะทิโรยหน้าก็จะเหมือนกับข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ประดับประดาด้วยพริกขี้หนูสีแดงๆสักหน่อยนึงนะคะเพื่อความสวยงาม มาชิมกันได้เลยค่ะ สวยไม่กล้ากินเลยนะคะ แป้งนุ่มนะคะ แล้วก็รสชาติของไส้เนี่ยอร่อยมากๆค่ะ ลองไปทำให้ได้เลยนะคะไส้อร่อยค่ะ ทางบ้านก็ลองไปทำกันดูนะคะนอกจากจะทำกินเองได้ทำขายได้แล้วเนี่ยยังสามารถทำในงานพิธีงานบุญต่างๆได้ด้วยนะคะของสวยงามค่ะวันนี้วิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในเมนูหน้านะคะสวัสดีค่ะ